จ้าเอ๋ จ้องตาไม่กระพริบเลยหรือไงเนี่ยฮะ โอ้ย นั่งรอแม่ กดดันแม่อีกแล้ว รอแป๊บนึงนะคะจะเสร็จแล้ว อะไร <laughs> อะไร กดดันกันเก่งจริงๆเลย รอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เป็นไรคะ ฮะ นั่งกดดันอีกแล้ว แม่เข้าห้องน้ำค่ะลูก ทำไมชอบมานั่งกดดันแม่ทุกที่เลย กดดันแม่จริงๆเลยแม่นั่งฉี่นั่งทำอะไรก็ไม่เสร็จสักที หันมาหาลูกโอ้โห มองตากระป๊อบกระแป๊บอยู่เนี่ย ปิ๊ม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 อยู่นี่แหละ กดดันที่หนึ่ง พอออกจากห้องน้ำเสร็จก็ไปนั่งกดดันแม่อยู่ในห้องแต่งตัวต่ออีกโอ้โห จะบอกแม่แต่งตัวช้าเหรอหรือว่าไง ทำธุระช้าเหรอหรือว่าไง โอ้ยให้เวลาแม่หน่อย ให้เวลาแม่หน่อยค่ะ นี่ บอกว่านั่งไป ง่วงไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนั่งรอจนจะหลับแล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอลูกฮะถ้าพูดได้ก็ประมาณเนี้ยเหรอ รอจนจะหลับแล้วนะทำไมแม่ไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ดู ดูทำหน้าดูทำหน้า <laughs> ไปรอแม่ข้างนอกไปลูกไป แม่เสร็จแล้ว แม่เสร็จแล้วครับ <laughs> เสร็จสักทีค่ะแม่ใช่ไหมหรือว่าไง ถ้าหนูไม่ไปรอแม่ข้างนอกแม่ก็ไม่เสร็จนะคะ กดดันไปที่หนึ่ง คือน่าจะเคยเห็นคลิปเป็นนั่งรอแม่แต่งตัวอยู่ในห้องคลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะนี่ค่ะ คลิปนี้ กดดันอยู่ในห้องน้ำจ้ะ สุดยอดเลยลูกชายแม่คิดถึงแม่เฝ้าแม่ตลอดเลยเหรอคะลูกฮะ ดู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 หน้าดูหน้าทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ นะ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 ให้แฟนมองหน้าหน่อยสิ บิดขี้เกียจแล้วหนึ่งเมื่อไหร่แม่เสร็จนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน อาจจะไปข้างนอกยังนั่งรอ ไอ้โหตั้งมั่นแล้วจ้านั่งอย่างนี้ตั้งมั่นแล้วอะ หันมาสิหันมาก่อนหันมาก่อนมองหน้าก่อนแล้วไม่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ ขอบคุณค่ะที่รับชมใช่ไหมหรือว่าไง นี่นี่ดูทำหน้าทำหน้ามองแม่ดีๆหน่อยสิครับ มาที่นี่ เบอร์ครับเอาเอาเอา